ไปอุดหนุนแต่ไม่อยากนั่งเสียวใช่ไหม
เออ
คอยฟังเสียงเฮ้อถ้าเฮ้อหนึ่งลูกใช่ไหมเฮ้อที่สองก็ลูกที่สองเฮ้อที่สามลูกที่สาม
ของเราดีมันยังไม่ด่าเท่าไหร่ถ้าเป็นทีมอื่นนี่ผมว่าโอ้เละ แฟนบอลนะ
โอ้ก็แฟนบอลที่อื่นก็เสียตังค์ไปดูแล้วทีมมาเล่นหมาไม่แดกงี้ มันก็ช่วยไม่ได้แต่นี่มันอยู่ที่ไอ้ประธานสโมสรเราอ่ะมันจะรู้เรื่องไหม ส่วนพ่อมันนี่พ่อมันคงไม่มานั่งอ่านข่าวมั้ง แม่งไม่มีเวลาเพราะมันก็ต้องให้ ลูกมันจัดการดูแล แต่ยังว่าเด็กโตมาทำมาหากินไม่เป็นอ่ะ ไม่เคยทำมาหากินเองมันจะรู้เรื่องอะไรกันงงมาก โอ๊ย ออกไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อน เงียงเงียงหน่อยโอเค ใช่ตอนนี้
น้องสาวเขาไปไหนตอนนี้
เออไม่เห็นเลย
อยู่ลูก
ตั้งแต่เลิกกับไอ้แฟนมันแล้วแฟนมันไม่เป็นสสพรรคไอ้นั่นก็ เงียบไปเลยว่าไม่โผล่มาที่สนามด้วยนะ
ไปอยู่ต่างประเทศเลยเลี้ยงลูกก็บอก
ก็ ไม่ ไม่เข้าใจมันเหมือนกันนะ รักกันชอบกันไม่ได้การบุญแล้วนั้นไม่มีเนี่ยมาชายเมืองศรี
ในท้องแบบไม่ได้แต่งงาน
อืม เขาอยากได้แต่พ่อก็ไม่อยากได้เนี่ย น่าจะไปเห็นเป็นไอ้สามารถเอาไปต่อรองทางการเมืองได้อีกมั้ง มันก็แค่ดูดีระดับหนึ่งอะ แต่จะเป็นถึงขนาดที่เห็นปุ๊บแล้วใครก็อยากได้มันไม่มีอะนะ ถ้าสวยระดับนั้นนี่เลือกได้อยู่แล้ว
อืม
แต่มันต้องดูอยู่ที่ว่าไอ้คนบ้านนี้มันเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ จีนแคะจีนแคะชื่อก็บอกแล้วว่าแคะต้องแคะกันอ่ะ ไม่งั้นไม่ได้อ่ะ ขี้เหนียวมาก <laughs> แคะกันออกมา ข้างในมีนิดนึงนะครับท่านผู้ชมทางบ้าน อืม วางกล้องระดับหูนี่มันก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับ อืม จะดูมีข้างในกันอีกไหม ไม่มี เหลือนิดเดียวข้างนอกมีอยู่สองสามติ่งนะครับ
มันเหมือนแข็งแข็งนะฝั่งเนี้ย
ข้างในอ่ะ
ผมก็พยายามแค่ในเวลาอาบน้ำในคันที่ผี
หมายถึงด้านในสุดเลยเหรอ
อืม
ตอนนี้ยังไม่เห็นด้านในเลยอยากเห็นเหมือนกันเนี่ย ไหนดูซิ อืม เป็นอะไรเนี่ย ไหนดูซิ อืม นี่ก็ไม่น่าใช่ ไม่ใช่อ่ะพี่ มันกระดูกอ่อน
อ๋อ
พี่จะเอามันออกนี่ก็เวอร์ไปมั้ง ไม่มีอ่ะ มันติดแก้วหูแล้วนะเนี่ย
ใช่ไหม
เห็นแก้วหูชัดเจนเลยอ่ะ พี่น่าจะเครียดจากตั้งดูบอลเราแพ้ราชบุรีมั้ง เออ แล้วมันน่ะนึกยังไงก็รู้สุดท้ายมันมันไม่รู้ตัวเหรอ มันติดสไตล์บาซินเตโก้มา แล้วมันถ้าจะเกิดมาพร้อมกับไอตอนสมัยบราซิลได้แชมป์โลกที่ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นกับเกาหลีจัดมันนะ แต่ตอนนั้นอย่าลืมนะมันมีโรนินโญ่โรนัลดินโญ่
คือไปดูไปดูบอลเยอรมันก็ได้ถ้าตอนนี้นะถ้าจะเอาเป็นแบบฝึก
อืม อืม
ผมว่า
อืม
ทีมเล็กๆของเยอรมันที่เขาเล่นนะ
อืม
ผมดูว่าเออแบบนี้ก็ได้
โบรุเซียดอร์ทมุนด์ไง
โอ้อันนั้นใหญ่ไปทีมพวกนั้นมันใหญ่ไป
งั้นดูไอ้นี่ก็ได้ไฟบวกไกเซอร์
เออพวกเล็กๆเนี่ยเขาก็จะต่อสู้กับพวกนี้ได้ด้วยการต่อบอล
เออ มันมันมาด้วยระบบนะ
เออมันมาด้วยระบบไม่มีนักเตะชื่อเสียงอะไรเลย อังกฤษมันเล่นแบบแข็งแรงไป
อืม
ดูบอลเยอรมันที่เล่นแบบไม่ค่อยแข็งแรงแล้วเล่น
อังกฤษ เคยรู้สึกไหมว่ามันเหมือนบอลงวงบอลควายกันอะ
อืม แต่เยอรมันก็เล่นชิ่งต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กบอลบอลบอลทีมบอลอะไรบอลระบบเลยนะเหมือนญี่ปุ่นนั่นแหละอืม
ที่ไม่เยเยอรมันเนี่ยเขาเริ่มปรับเปลี่ยนหลังจากที่เขาไม่ได้แชมป์โลกมาสองสามรอบเขาก็เปลี่ยนวิถีทางมาเลยนะ
อืม ใช่
ส่วนญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยชอบมากเลยตรงที่มันบอกว่า พอหลังจากจบบอลโลกครั้งที่แล้วมันก็บอกว่าขอเวลาอีกสิบปีมันจะทำให้ญี่ปุ่นได้แชมป์โลกอ่ะ
อืม
โอ้โหพอมันตั้งเป้ามันก็ตกใจกันหมด นั้นก็ไปดูเพราะที่มันมั่นใจงั้นได้ไงเพราะว่าทีมหญิงมันทำได้แชมป์โลกแล้วด้วยไอ้ด้วยไอ้อะไรนะเส้นทางเดิมของมันเลยก็คือ เอ่อเขาเรียกว่าตั้งรับโต้กลับเร็วแล้วก็ใช้ความเร็วเข้าสู้นึกออกไหมบีบพื้นที่อย่างเดียวแล้วขอแค่รอจังหวะนึกออกปะ
อืม
พอมีจังหวะสวนมันขึ้นมาสามสี่คนขึ้นมาได้ไงไม่รู้วิ่งปุ๊ดเดียวขึ้นมาเลยนะ
คือเราเรานี่บอลไม่บีบเลยนะรอเขาพลาดอย่างเดียว
อืม ถ้าบีบเราจะมีแรงเล่นไหมอ่ะ
ก็ไม่มีไงเพราะมันระบบฝึกมันมาอย่างนั้นไง
ก็มัน
มันไปโทษต้องโทษระบบฝึกเพราะไม่ได้คือรอ รอคือมารับในแดนรอเขาพลาดเนี่ย
ที่ผมบอกว่ามันติด ตรงที่ว่าไอ้ฮั่นเนี่ยมันไปคิดแบบไอ้เจโก้และไอ้ฮั่นเนี่ยมันเคยเป็นนักบอลเองสุดท้ายมันเคยวิ่งวิ่งแล้วมันเจ็บเข่า แล้วมันก็กลัวว่าซ้อมหนักเนี่ยนักเตะจะเดี้ยงไปก่อน มันไม่คิดว่าเออให้นักเตะปรับสภาพอาทิตย์แรกอาทิตย์ที่สองอาทิตย์ที่สามแล้วเข้าโหมดจริงจัง แล้วถ้ามันวางเวไว้อย่างเงี้ยอะถ้ามันวางเวเรื่องไอ้สภาพร่างกายก่อนหรืออะไรแนวทางร่างกายก่อนเนี่ยมันก็จบ นี่มันไปคิดแบบที่ไอ้เจโก้คิดและไอ้เจโก้เนี่ยมันเคยพูดกับไอ้ห้ามเลยว่า ซ้อมมายังไงก็ได้แต่ลงจริงปุ๊บเนี่ยขอให้คุณเล่นเต็มที่แล้วมันเป็นเวทีที่ ไม่จำเป็นต้องเอาไอ้เด็กที่มันบอกว่าเก่งหรือดาวรุ่งหรือว่าสดอะไรอะแต่ว่าเขาไม่มีประสบการณ์มันไม่ใช่เป็นเวทีมาทดสอบเด็ก พอตอนหลังเนี่ยมันก็พยายามจะแบบ มันไม่รู้ตัวไงว่ามันน่ะโดนไอ้ตรงนี้ครอบหัวไว้อยู่อะ
อืม
ผมนี่กระตุ้นมันอยู่ตลอดแล้วกระตุ้นมันถ้าผ่านไอ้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 เนี่ยนะเราก็นั่งดูเอาบอกไอ้ห่ามึงแบบ โอ้ แมตช์ก่อนที่จะชนะอีลำพูนนะเราบอกเอาเป็นว่าเอางี้ดีกว่าให้ประธานออกไปทำมาหากินไม่มีสโมสรไหนจ้างอะ <laughs> มันถึงรู้ตัวผมไม่รู้ แต่มันก็คงน่าชานะแล้วก็ต้องพิสูจน์ว่าต้องชนะลำพูนให้ได้นะ แต่แมตช์นั้นก็เล่นพอได้นะ แต่แมตช์เล่นกับราชบุรีอ่ะดูทั้งเกมก็ดู มันดูแล้วมันกึกกึกกักกักกึกกึกกักกัก ดูเล่นกับแบงคอกมันจะกล้าบุกไหม ไม่บุกมันก็โดนสามลูกแน่นะผมดูถ้าแบงคอกเล่นเล่นเล่นสูตรที่มันเล่นอยู่นะ
อืม
แล้วเล่นแบบไม่ต้องเต็ม steam อะมาเล่นแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเอาตัวจริงออกหรือไม่ก็เอาตัวจริงลงยี่สิบนาทีสุดท้ายเนี่ยนะ แล้วเล่นแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดนสามลูกแน่ หมายถึงเรานะ
ยังนึกไม่ออกใครจะไปยิงกองหน้าก็ไม่มีคนยิง
ไอ้จีนไหวไหม
โอ้ไม่ไหวหมดบิวไปนี่ไม่มีหาอะไรเลยกองหน้าเชียงราย
เสร็จแล้วไอ้เบอร์สิบเอ็ดเอาออกไปเล่นริมเส้นก็เล่นได้อยู่ระดับหนึ่งนะ
อืมมันเข้ามาในก็กองหน้าตัวที่จะยิงบอลไม่มีเลย
เอากลางสอดขึ้นมาจริงไอ้เศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์ แต่ก็ไม่มีตัวจ่ายแบบไอ้
เวลาได้บอลจะเปิดเข้าไปหน้าประตูมีมีสองตัว
อืม
กรอบเขตโทษมันจะยิงได้ไง ไปดูบอลเยอรมันเนี่ยมีสี่ตัวห้าตัว
อืม ที่หลุดมาเป็นแผงนะ
เออเวลาเขาออกไปปีกแล้วก็คอดเข้ามาน่ะ วิ่งตามกันมาแล้วก็มาห้อย หัวกะโหลกอีกสองคนสามคน
มันนึกว่า มันนึกว่ามันจะหน้าเป้าเราจะยิงแม่นมั้งไอ้สัตว์คม
คือถ้าบิวเนี่ยผมจะไม่ว่าเลยอยู่ในกรอบเขตโทษคนเดียวมันก็สบายแล้วใช่ไหมเออ
ขอมันแค่จับบอลได้มันบังบอลแล้วแม่งเอาตัวรอดได้ใช่ไหม
เออ เอออันนี้มึงไม่มีเหี้ยอะไรเลย
แต่จีนนี่ไอ้จีนคนนี้นี่ถ้าหมดจากประเทศเราแม่งก็ไปเล่นที่ไหนไม่ได้แล้วมั้งเพราะมันเมืองจีนโดนมันโดนแบนนี่
โดนแบนโดนแบน
แต่ เอ เอฟ ซี ไม่ได้ตามมาบ้านเราใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมันไปเล่นในบอลเอเชียสมมติอยู่ปุ๊บจับพลัดจับผลู
ได้ได้หมดนอกนอกจากในทีม
อ๋อโดนแค่นั้นอืมอืม
โดนแค่ในประเทศมันสองร้อยกว่าคนนะนักฟุตบอลเนี่ย
ที่มีส่วนรับตังค์เนี่ยเหรอโอ้โหแม่งทุเรศจริง
เออ ทีมชาติจีนก็สามสี่คนไอ้นี่มันถึงออกมานี่ไง
อืม มันเป็นอดีตทีมชาติจีนด้วยเหรอ
ใช่ใช่ยูยี่สิบสาม
เออ โหแต่จีนมันมีบ่อนพนันถูกต้องตามกฎหมายเฮ้ยแต่เคยพี่เคยรู้สึกไหมว่าไอ้บอลเอเชียหลังๆเนี่ยมาพวกไอ้กรรมการแขกมันเข้ามาคุมแล้วกรรมการแขกเนี่ย แม่งเป่าค้านสายตาผมมากเลยไม่ว่ามันจะเป่าถึงแม้จะไทยยังไม่ได้เตะนะ ผมก็ดูเอ้าไอ้นี่มึงไม่ได้มึงไม่ได้เป่าแบบตามตามลูกตากูเห็นเลยนะเนี่ย มันเหมือนไม่ได้ตามกติกาเลยอะแล้วแบบ
แต่วันออกกลางเขาขอไปเล่นฝั่งยุโรปแล้ว
อืม
เขาไม่อยากมาเล่นกับฝั่งเอเชียแล้ว
ทำไมอ่ะ
บอลสโมสร
อ๋อเขาขอไปเล่นที่นู่น
เออแต่มันเป็นไปไม่ได้แล้วเขาไม่ให้
โอ้โหถ้ามันไปเรื่องแม่งเยอะเลยนะเจอระบบที่ไอ้ครั้งคนดูคนนู่นคนนี้โอ้ยุ่งยุ่งยุ่ง เอาแค่สมมุติว่าถ้าเกิดคนยุโรปต้องไปเตะในประเทศอิสลามเนี่ย
อืม
คิดว่าปวดหัวไหม
อืม
ซ้ายก็ไม่ได้ขวาก็ไม่ได้เนี่ยไอ้พวกนั้นก็ไม่ยอมอะนะ โหแต่ว่าบอลอิสราเอลน่ากลัวว่ะ
ก็มูลค่าของลีกซาอุทีมหนึ่งก็เป็น หมื่นหมื่นล้านแล้วใช่ไหมล่ะ
อืม
จะมาเล่นทำไมในเอเชีย
ยอดคนดูก็ไม่ได้ด้วยนะ แต่ไอทีมที่ลงทุนกับโรนัลโดไม่น่าเชื่อเลยว่าโรนัลโด ยังได้เงินเยอะที่สุดในบรรดานักเตะไม่แบบโหแบบโคตรเยอะ ปีหนึ่งได้แบบอือหือเป็นแบบกี่พันล้านว่าสี่ห้าพันล้านนี่งงกับมันมากเลย แบบอือหือแบบทำเงินอะไรกันเยอะแยะ อ่ะข้างนี้ไม่มีแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆไปข้างนู้นกันต่อครับ
อะไรครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ย
มันหมด จริงๆถ้ามันไม่มีเงินผมว่าเขามีเงินนะแต่เขาไม่มีเงินมาลงทุนแบบเนี้ย แล้วผมก็ไม่เข้าใจอะตอนที่เขาดังๆเขาก็ เล่นการตลาดเล่น marketing หาวิ่งหาสปอนเซอร์ไม่ได้เนี่ยผมไม่เข้าใจอ่ะ คือบอลมึงเป็นแชมป์แล้วอ่ะแต่ว่า แทนที่จะมีสปอนเซอร์สองร้อยล้านสามร้อยล้านอ่ะใช่ไหม กลับไม่มีอ่ะแล้วก็ดูโอ้โหแบบ แต่ก็อย่างที่บอกนะถ้าเราเป็นนักธุรกิจพอเราเห็นว่า ไอ้ลูกชายเขาเป็นคนบริหารเงินแบบนี้ความไม่เป็นมืออาชีพความอะไรใครก็อยากร่วมงานด้วย เป็นพี่พี่อยากจะให้เงินสองร้อยล้านมาแม่แปะหน้าอกโลโก้มันนะ เป็นสปอนเซอร์
ถ้าไม่มีสินตายแล้วนะ
ฮะ
เสียงแค่ให้ปีละห้าล้าน
อืม โย่มาต่ออีกรอบหนึ่ง ก็ข้างนี้ก็เหมือนมีขี้หูอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ถ่านมันหมดนะครับแบตหมดแบตหมด แล้วก็ข้างนี้เนี่ยอันนี้คือแบตสำรองแบตสำรองนี่จะมีได้แค่ สองสาม นาที ซึ่งเอาพูดกันตามตรงเลยคลิปนี้น่าจะถ่ายไม่จบ ถ้าถ่ายไม่จบก็ต้องกราบลากันไปแล้วต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะแต่ว่า จะเอาให้ดูว่าขี้หูด้านในเนี่ยไม่ได้มีแน่นแล้วก็ติดหนึบเหมือนเมื่อเมื่อ ครั้งก่อนๆนะครับรุ่นพี่คนนี้เพราะก่อนๆจะมีแบบเหนียวมากแต่อันเนี้ยวันนี้ออกง่ายมากเลย อยู่ข้างนอกกันหมดอย่างเงี้ยครับ ข้างในไม่ได้มีขี้หูไปติดนะ ดูแล้วไม่มีไม่มี ดูจากทรงนี้แล้วก็ไม่มี ข้างในโล่งเห็นแบบแก้วหูชัด ทุกทีเนี่ยมองไปปุ๊บนี่นะ ไม่เห็นแก้วหูเลยนะครับค่อยๆแซะเอาขี้หูออกมา วันนี้ก็มองเข้าไปก็ เห็นแก้วหูชัดเจนแล้วก็มี ขี้หูก็ขวางทางเล็กน้อย ขวางทางแค่ตรงกลางหูครับ ไม่ได้อัดเข้าไปข้างในก็จะเป็นง่ายๆครับ ก็ใครอยากช่วยสนับสนุนช่องโดเน็ตมาได้เลยนะครับธนาคาร UOB เจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดหกหนึ่ง หนึ่งสามสอง ศูนย์สี่ห้าสี่ครับนี่นี่นี่เขียนแปะไว้ที่นิ้วเนี่ย อืมใช่ไหม ฉัน เข้าไปถึงไหม เข้าไปถึงไหม เฮ้ย แน่นนิดนึง เอออันนี้น่าจะเป็นแผ่นใหญ่ที่สุดของวันนี้แล้วครับ คลิปก็ดับแล้วครับเดี๋ยวผมจะเสียบซ่อมซ่อมเสียบเข้าไปแล้วเอาขี้หูชิ้นใหญ่นี้ออกมาแล้วก็จะปิดคลิปไปด้วยอันนี้เลยนะ ปิดคลิปว่าเอาชิ้นใหญ่นี้ออกแล้วจบแล้วไม่มีอะไร อ่าเนี่ยครับชิ้นใหญ่สุดแล้วของวันนี้ จบครับ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญกันทุกคนเลยนะครับ นี่พี่ดู
อืม
เห็นไหมพอวันออกง่ายก็ง่ายหมดอะยกเว้นอีแบตเนี่ยมันไม่ง่ายกับเราเลย <laughs> ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจจะมาอัดวิดีโอเลยวันนี้ ได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้าไหม วันนั้นวันนั้นมันมาตัดมันไม่ตัดเว้ยมันขี้เกียจตัดแล้วมันก็มาพ่นยาฆ่าหญ้าตายใช่ไหม
อืม
เสร็จแล้วอีบ้านนั้นนะที่มันอยู่ติดกันมันก็มันก็มาบ่นกับเราใช่ไหม ว่าทำไมมันทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มายืนบ่นเราบอกว่าแก้ไขง่ายนิดเดียว มันว่ามันก็ถามมาแก้ไง ยืนตะโกนมาตรงนั้นไม่ต้องตะโกนด่านะแล้วให้มันหันมา พอมันหันมาเนี่ยให้มันเห็นโทรศัพท์ชี้แล้วมันจะหยุด มันหยุดสักพักเราบอกว่าจะโทรหาตำรวจเดี๋ยวมันจะเก็บเครื่องมือกลับบ้านเอง แล้วมันก็ทำตามที่ผมว่าไปบอกผมมันไปทำเสร็จผมปรากฏว่า มันทำปุ๊บไอ้ไอ้คนพ่นยามก็หยุดเครื่องมือเลยนึกออกไหมแล้วก็เก็บกลับบ้านเลย มันก็มาถามผมว่าทำไมอ่ะบอกอ๋อกฎหมายเขามีเขาห้ามมาพ่นยาและฉีดยาในที่สาธารณะแบบนี้ นอกจากว่าคุณจะอยู่แบบในในส่วนที่ไม่ติดกับบ้านเรือนชาวบ้านก็ถึงคุณถึงพ่นได้ถ้าอย่างเงี้ยมันผิดกฎหมาย และไอ้พวกรับจ้างพ่นเนี่ยมันรู้กันหมดอะ เออแล้วเราก็บอกว่าโอ้ไม่รู้มาก่อนเลยบอกจะใช้วิธีง่ายๆไม่นั่งเดือดร้อนกันไหมเราเดือดร้อนเราก็บอกเขาแค่นั้น ก็หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกับคลิปนี้นะครับอย่างน้อยก็ได้เห็นตอนล้างแล้วก็สำลีพันแล้วนะครับ อ่านี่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 ออกมาแล้วเห็นไหมเนี่ยขี้หูที่ติดอยู่ด้านในนิดๆหน่อยๆก็ออกมานะ เอาเป็นว่ายังไงพอมันตัดไปนี่ก็ถือว่าจบกันเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ สุขภาพดีมีความสุขเรื่องใดๆเราล้วนเราได้ สุขภาพดีมีความสุขต้องมาก่อน เห็นไหม เงินทองเนี่ยถ้าเราเก่งหาได้เลี้ยงตัวเองได้เนี่ยถือว่าคนเก่ง มีเงินเยอะ ทำงานเก่งก็ถือว่าคนเก่งเลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงครอบครัวได้เลี้ยงเพื่อนฝูงได้ยิ่งเก่งใหญ่เลย ส่วนคนโง่นี่ดูง่ายนิดเดียวคนโง่คือคนหาความสุขไม่ได้